ตุจาก่อนตุจาก่อนสบายดีนี่ น้องวิวกำลังขี่รถนี่
จังจีโดด
น้องวิวขี่รถ ให้ไพ่ให้ไพ่ลากให้ขี่นี่
น้ำมีอ้วน
ในอ้วน
เออ
เออโดย
ด้วย
<laughs> คักวะ ม่วนวะ ม่วนคักวะ น้องวิวกำลังขี่รถ พอบ่
ว้า
เอาอีก เอาเอาอีกบ่ มาจ้ะ
ของไว้
อัดไว้บ่
เออ
อัดไว้นี่บ่
เออ
บ่ต้องไปใส่บ่ อยู่ในลังนี่บ่ เอาออกบ่ อ่า
อัดนะ
อัดไว้สิ
อืม
<laughs> อันนี้จ้ะอันนี้อันนี้เอาเขาเอาเอาขึ้น เอาขึ้นแหละปิดไว้บ่นี่
เอาปิดใบ
เออ บ่ปิดบ่ ปิดบ่
อืม
ปิดบ่ บ่ปิดบ่
เอาหมเป็น
ลากบ่
อืม
ให้แม่ลากบ่นี่
อืม
โดย
โอ้ย
ขี่บ่
กี่
พิงทางนั้นติขี่กะ พิงไปทางนั้นแม่แม่สิได้ลากถึกเออ วิน <laughs> นั่นมันขาดเลยเด้ มันนักก็เนาะโต โตบ่ได้เบาๆได้วิวเอ้ย โตบ่ได้เบาๆอะไรโตสิมาขี่นี่นะ ฮะ กินยัง
ลูกอม
ใช่ลูกอม
นี่
อมยิ้ม
อมนี่
แซ่บบ่ อร่อยบ่ ยกโป้ถ้าอร่อย โอ้สุดยอด หาดมันขาดเลย
หมาง่าย
ใช้หมากยัง
หมาง่าย
บ่มีหมากยังนะ
หมาง่าย
หมากตุ้ม
หมาจุ่ม
โดย
หมาจุ่มมาแหละ
บูชาเอา
หาวะ
โดย คักบ่ งามบ่
งามงาม
อยากได้บ่
ใหญ่
<laughs> กินยังคือลิ้นลิ้นแหล่แท้ ฮะ กินยังคือลิ้นแหล่แท้ วืน วืน อย่าอมมือนะ อมยิ้มพู เฮ็ดอย่างเด้ งามบลีนี่ลูกไผ่นี่ เฮ็ดพี่หลอกบ่ เฮ็ดได้หน้าพี่หลอก
ลูกว่าเลือกอยู่นะ
นะ จ๊ะ บ่หาแขวเจ้าเป็นยัง ยิงเนาะฮะ
เป็น เอาเป็นยัง
บ่เป็นยัง
เจ้าเนี่ย
เบิ่งฮะ
ฮะ
ยิงยิง ยิงแน่ว่าสิเละ บ่ล้อลิ้นยิงแค่ยิงแค่ ยิงเนี่ย ยิงด้วยคือแขวหัก อ้ายฟันแขวบิน เบิ่งหาแม่เบิ่งให้ ว้ายยังติดคอดิขี้ไข่ ใช้ ใช้ตรวจฟันหน่อยสิตรวจฟันหน่อย คุณหมอตรวจฟันหน่อยสิ ใช้แก้มแก้มคือดำมัน โอ้ยจับดีมันเหนียวนะลูก แซ่บบ่อมยิ้มนะ จะมายังมันนี่
อยากออก
ออกมาซะ แทกโมเจ้าชุกแรงโมเจ้า
นึกว่าไหน
เอามา
ทางไม่
เอามาพากินนะ
ไม่เอา
ขังไว้แล้ว ขังให้ยังล่ะ คือบอกมาพากิน บ่ลูก
บ่
เอามาพากินไหม หมักไงบ่
ทางทางชุด
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดไม่ทับตีนนะ
ทางชุด
ไม่สิทับตีน
ทางชุด
หืม
ทางเหมา
ยังบ่ทันชุก
เออทางชุด
อย่าเฮ็ดมันทับตีนนะฮะลูก
ทางชุด
บ่อันนี้มันสิทับตีนเจ้า
ทางชุด
บ่ชุกก็เอามากินโลดเป็นยัง ล่าสุดน้องวิวรี่ก็เปลี่ยนกล้องเป็นกล้องแอร์บัด วิวรี่ เจ้าคือมักขี่แท้บ่กล้องนี่บ่ ฮะ เจ้าคือมักขี่แท้กล้องนะ <laughs> ให้ไพ่ชุกนะ ให้ป้าคนสวยชุก <laughs> น้องวิวล่าสุดก็ให้ป้าคนสวยสุก เฮ้ยลูก มามามาไม่ลากให้มา บืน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  <laughs> ยิ้มกันยิ้มชูจากันชูจากันงามบืน ใช่ จะเอ วูตีท้ายแล้วป่ะนี่ อู้ อาป้าป้าคนสวย ห้องป้าคนสวยก่อน
ป้า
ป้าป้าคนสวย <laughs> เหม็นใจ วู รถตัวนี้มันบ่ง่ายเงิบรถตัวนี้ ล่าสุดเปลี่ยนลังใหญ่กว่าเก่าบัด เอา คนอีสานมักเข้าไปอยู่ในลังในเรื่อง หือ ใช่คักบ่นี่แม่นแขวอีเนาะให้เขาสุกนะบัดนี้ โอ้ไปเลย น้องวิวลี่ ซ้ำสิเค้นบัดนี้ <laughs> ได้แล้วได้ได้ป้าคนสวยมามาเขียนน้องวิวลี่ <laughs> ไอ้ คนอีสานมาเข้าไปอยู่ในรังในหืบนะแบบสิมึงแน่บ่ให้ บ่จับพันไปเขารังใหม่พัน
ลังอยู่นอกมันก็มี
ไปเขารังใหม่เจ้าไป
อันนะลังใหญ่
อยู่นอกอยู่นอกใหญ่กว่านี่
อยู่นอกแบบนี้ก็มีอันหนึงไป
เพิ่นมอยเข่าน้ำนะ เฮ็ดได้ป่ะนี่ เอาเข้าไปปะอะไรเฮ็ดได้ป่ะนี่ โอ้ย เอ้ยจำสิชุกเนาะวันนี้เนาะ ชาติเพิ่น ตายแดะ <laughs> เอาหยอกเฉยๆก็ก็ไม่ให้มันหยอกเลยว่าหยอกเฉยๆเลย เอ้ยกองกุนคุณ นี่ยี่บันยี่บันยี่บันโอ้ไพ่งามแท้นี่โอ้ให้บ่นี่
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูก
ทูจ่าไหมทูจ่างามโอ้ โอ้ ลูกไพ่นี่ ลูกไพ่นี่โอ้หูยังลูกนะ หูยัง หูยังนั่นน่ะ นี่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 ยังนี่ หูยังนี่น่ะ
ปู
แม่นบ่ ระวัง
เห็นป่ะ
ระวังมันขึ้นระวัง
สบายดีกันลูกสบายดี
ระวังมันขึ้นมาหนีบเด้อ
สบายดีลูกสบายดี
สบายดีลูก
ไม่อ่าน
หื
ไม่
บ่มีบ่ลูกหูเป่าบ่ลูก
เปล่า
โอ้
ดูจ้าไหมลูกจ้า
บ่มีกระปูเนาะทูจางามด้วยค่ะ
ดูมือกัน ดูมือกันแม่ดูมือกันด้วย
งามแท้ลูกสาวหล่าแท้
สบายดี หันไปสบายดีสบายดีมัน
บูนนาน อื่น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  ป้าสวยออกไปพุ่นละ ป้าสวยเข้าห้องน้ำ ป้าสวยเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำเนาะเดี๋ยวมาเด้อลูกเด้อ ใช้หูยังหูกระปูหูหูเป่าปะ
กระเป๋า
หูเป่าหูกระปู
แก
คุณอะ
ปลาเสือ
ป้าคนช่วยเอาเอาให้ไอ้พันอยู่ ไอ้พันก็อยากเข่าลั่งคือกัน ไอ้พันก็อยากเข่ากอง หมกม่วงก็มีเลย ไปอยากกินชมนะ
เอาให้
หมักม่วงก็มีหมากกระท่อนก็มี กินตำหมักต้องบ่
บอก
บ่บ่ เอา
งามกันงามนะตัวนั้น
โตกะยาชูห่วงกว่ากับคนละอัน
ตัวนี้งาม
ของเจ้าของเจ้าใหญ่กว่าของไอ้พันอีก
ของไอ้พันน้อย
ของไอ้พันน้อยๆนึง
ของวิวใหญ่
ของไอ้พันขี้ไล่พร้อม ของเจ้าใหญ่กว่าลูกเอ้ย
มีปีกก็ไม่เนี่ยเยอะเล็กก็
อืม
ของวิวว่ามีเล็ก
ของวิวงามกว่า ของน้องวิวงามเนาะ
อืม
แม่คุณก็ไม่ปอง
เออของน้องวิวก็มีป้องคือกัน <laughs> อ่าเดี๋ยวจะอยากชอบอีกแล้ววัน อ่า อ่าน้องน้องน้องวิวกับช่องคือกัน โอ้โห ชะชุเพิ่น พากันเล่นแบบนี้ก็ได้ เนาะ เอ้า ยังหักนะ เอาเอา คนงาม ไป
เรื่องมา
สี่โมงหรือเปล่าคือแป๊บเดียวสี่โมงนะ
แม่ไปฮดต้นไม้กับป้าไปฮด
แม่นบ่เฮ้ย สี่โมงแล้ว
อืม อันนี้มาแต่หน้ากันสามโมงกว่า
เอาบ่ อืม โทษโพเนาะ
มาเห็นยัง
อัดให้ยังน่ะเดี๋ยวน้องสิอยากอัดน้ำอีกนะ
นั่งแล้วป้าไปเติมน้ำฮดต้นไม้กันได้บ้านมึงเลยพ่อ ป้าไปฮดต้นไม้กันเลย
<laughs> งัวกินวัดอะ
เอาเข้ามา
งัวในเฮือนนี่แหละ หาป้าสิไปหดต้นไม้ละ ป้าคนสวยสิไปหดต้นไม้เลยเด้อ
อยู่น้ำแม่เด้อ มาป้าเอาออกมา มาป้า
ออกบ่
เอาอันนี้ออกไหม
เพิ่น
ป้าจะเอาอันนี้ออกให้นะ
เพิ่นให้เอาเพิ่นออกได้
ยืนป้าเอาออกให้ นะ อ้าว
ใช่ลูก <laughs> เสียงหัวบ่เข้าบ่นี่เข้าไว้บ่นี่
พอดีของ
เอาเขียนเล่นรถมานี่ เขียนเล่นรถ
โอ้ของตัวมันน้อย
เข็นมานี่ ชุกเล่นมานี่เออ ชุกเล่นเออ ชุกต่ำหมอแล้วมาพี่ชุกมาพี่ลูก ชุกมาพี่ ชุกต่ำหมอต่ำแหกได้ ตัวก็จะถอยหลังแล้ววะก็โง่วะโง่ทั้งหน้าแล้ววะมา ตัวผัดถอยหลังป่ะจ๊ะ เด็กน้อยเล็ด น้องวิลลี่ ลากลากแฟน <laughs> เบื้องหน้าเนี่ยเบื้องหน้าคนลากเนี่ย <laughs> หน้างอพุ่นน่ะ ชุกมาบ่ดิ ชุกมาบ่ดิ ชุกมาพี่เออ พูนพูน อยากไปยังป้าคนช่วยสิไปหดต้นไม้
นี่เบิ่งมาเบิ่งวิ่งนู่นวิ่งอยู่ไหนไม่วิ่งอยู่
ลิงมันจะเฮ็ดหนาคือเจ้าหั่นแหละ
สบายดี ว่าจะหาว่าบ้านอยู่ทางนี้
โอ้ย <laughs>
สบายดี
ขายดีจนกองพูนอยู่เฮ้ย
สบายดีเกิน
กูว่ากินเองก็ไม่ง่ายอ่ะ
ซื้อกินเอง กองพูดอยู่
<laughs> ซื้อกินเองหั่นนะ โอ้หอนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แต่เช้าให้คักนะสาวท้องเอ้ย
ฮะ
นอนกินดิ
ธรรมธรรมดาผู้สาว
เรื่องกา เรียกค่ะ
เลขาเฮิน ทะเลแข่งจักจังไหน ได้ขาเพิ่นเนาะ โอ้น้องวิวอะตอนนี้เอาโทรศัพท์ยั่วไว้แล้ว อยากไปน้ำป้าคนสวย
เจ้าต้องหาบริการเจ้า
หาบริการ
เจ้าจะได้นอนการ์ด
เฮ็ด โอ้ <laughs> คือเยอะตัวนี้ คือเยอะนอนการ
ได้นอนการ์ด
หมอกันแล้วมือซ้ายมือขวา
เออ
ว่า
เอาบริการก่อนนะ
เอาบริการดิเฮ้ย คือเยอะบริการเนาะแนวมีแฮงอ่ะ คือกวน คือกวนเลขาเลแข่งอยู่เลย
ดำไปว่าหายปวดดำไปมันครบมันคือ หายอยู่หัววะ
เข้าใจบอกเนาะป้าจอยกะให้หาบริการเพิ่นนะ
ได้ว่านั่นไม่ปวดก็นะ
เจ้าเจ้าได้บริการอยู่บ่คุณมือนี่นะ บ่ได้
บ่ได้อยู่
ฮะ
ตอนแรกโอกาสตอนแรกว่าไปใช้ขึ้นมาตามหลังเนี่ย
บ่
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นบอกคอยว่าให้คอยนะหาบริการเพิ่นว่าสิได้นอนการ์ดเพิ่นว่าเออคืออยู่ตัวนี้ว่ะ
พระเจ้าได้บ่บัดนี้บ่
อ่าได้ว่าป้าจอยอันได้การ์ดอยู่บ่คุณมือว่ะ
อ๋อ
เพิ่นว่าบ่เพิ่นว่า ขนาดเพิ่นมียังบริการเนาะขนาดเฮาบ่มีว่าให้เฮาหาบริการว่ะ กูมือนี่ข่อยก็มีอยู่หมอนข้างหั้นแหล้วบริการข่อย อืมกาดกูมือ
กะไม่แห้งไหมแข่งกะมีแห้งเวลาเฮากะนะแต่ว่าเฮาไปกะ
แม่น ถ้า
กะเองแบบสั้นนะ
บ่ได้คืออะไร
มันสิมุนมัดเลยเฮ้ยเนาะ
มา
เออ ไม่เขาก็สิรำคาญเนาะเขาก็สิรำคาญเขานะ
<laughs>
การหมอนแค่นี้บ่เปล่า
บ่แบบมันบ่คือกันแน่เนาะคิง
แม่มันเป็นแบบแข็งๆเด้ มันบ่คือหมอเนี่ยเฮากะคือมีแห้ง
มันฮ้อนเนาะ
อายุจะแข็งหน่อย อยู่ขาล่างแข็งอยู่เปล่าเด้อหน่อยพี่
อ่อนหน่อยกัน
ว่า
คิวแน่นนะจ้า
คนกับหมอนข้างบ่คือกันแน่เนาะคนมันฮ้อนเลย
วันค่ะวันอ่อนแบบนึง
แม่น คนน่ะมันฮ้อน หันมาพี่แน่พัดลมน่ะฮ้อนเด้
ทำไม่ได้ที่หลังนั่งนะ
ใส่ได้ไหม
ใส่ใส่ใส่บริใส่อันบริจาคเพิ่นบ่
เออคือว่า
บ่แม่นบริจาคเนาะมือขัวเนาะ
บ่ มือขวา <laughs> ใส่มือขวา โอ้ฮ้อนเลย คนกระเดียวเบิ่งเด้อเหอะ
ว่ารถว่ารถลูกค้าเขาขอมานะ
คนกระเดียวเบิ่งอยู่เด้อเหอะ
เดี๋ยวบังอยู่
<laughs>
เดี๋ยวบังอีซื้อกับบุคักวันนั้นแหละ
บ่เนาะคุณโอ้ ริม
บ่ก็มันมัน มันไกลเนาะ
ริมทางเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็ก็บ่ได้ไกลปานใดเนาะ โอ้ เฮาก็เปิดหัวไปให้อยู่ยังบ่มีไผเข้ามา เออเนาะ
นั่นเพื่อนว่าชิได้ขาย ยังเพิ่นเรียกยังเพิ่นนั่น
เฮ็ดหม่องจอดรถ
ซื้อมา
อ๋อ
มาพูดเอาแดงยังซื้อมาอีกเอาไม่ใช่
หม่องจอดรถหม่องนี่นะเฮือนครัว
พูดโอ้ไม่ไงเพื่อที่ได้ขาย
ต่อกันครัวสิ
โดยแม่นแล้ว
เอาผมแกะถุง
เอ้า
คนที่ฮ้อนเนาะข่อยนะอยู่ใส่ก็ฮ้อน
คืออยากคือกันว่านั่นกัน
อืม ไผอยากกินชมกินเมียง ฮะ
อยากไปตามหัว
ไปก่อยแก้วไหม
ไปกินน้ำดอกไป
ไปก่อยแก้วมาไปสิกินดอก
ไปกินน้ำดอก
สะท้องตามแซ่บสุดยอด ตามอะไร
ตามหยัง
ตามเจียวชื่อเนาะแม่นตาม
ก๋วยเจียวตามมาต้อง
ก๋วยเจียวมากินกับม่วง
แล้วว่าว่าตามมาต้อง
เราตามม่วงแล้วอะ
แล้วว่าว่า
บ่บ่ได้ว่าว่าตำให้ก่อยแก้ว
ก็แจกกินกับม่วงมักต้องเรากินอิ่มเรียบร้อยนะยังมาคืนนี่
มาห้าก่อน
โอ้ยก่อยแก้วชื่อสิบ่แซ่บ
นั่น มือขวาจะเป็นอะไรมือขวาเจ้าบัด
อันนั้นมันยาก
เนาะ
บ่ได้ครับ
ใส่เด้อเนี่ยใส่ฟีดแล้วบัดนี้ ใส่ทางนี้แล้วบัดนี้
โอ้ย
เนาะ
อ่ากะก่อนบ่แซ่บคือกันนะบัดนี้เห็นได้จ้ะ
เอาเอา
ให้ ให้พี่นางนะ
คิดคิดว่ามันแซ่บหั่นแหล้ว
บ่แม่นบ่แม่นพี่นางนี่ไหนพี่นางนี่ไหน
ว่าดอก เนาะ ใส่แน่ <laughs> นี่มาใส่นี่บัดนี้ <laughs> เอ้ยนะพ่อแม่พี่น้องพูดแล้ว
แน่ป้าจ้อยไปแล้วสุดยอด
แล้วนั่นน่ะ วานนี่คืนนี่ข่อยก็ตำกินได้หมกตองนะ
อยากว่าข่อยเมื่อแล้วประจำ
เต็มถ้วย
เต็มถ้วย
ตามอยู่นี่
ตำอยู่นี่แล้ว
นี่มาที่ตาม
ตัวข้าวเมื่อก่อนเนาะ
อ่า
รถรถรถเท้าบ่มีตาเนาะ
ข้าวเลย จะง้อเมื่อคืนแปดโมง
กินสองคนเมื่อแปดโมงในเมื่อคืนนี่นะ
แปดโมงคนลงไปตาม
ตามหลังกันวุ่นวุ่นเมื่อนึกว่า
เมื่ออาบน้ำแล้วเจ้าห้องเช้าขึ้นนอนเลย
นึกว่าพากันมาแต่สิใด
โอ้ยอยากกินแม่ก็อยากกับยาเลย
ตื่นมาถึงไปไปเรียน ไปเลย
อืมเนาะใหญ่เลย
เนาะแม่อะไรยังแก้บ่เป็นอยู่
ไว้ไปโรงเรียนหลายมื้อบ่
อยู่นี่ก็บ่ได้ขาด ปากเนาะพ่อแม่พี่น้องมึงเนี่ย ของอยู่ของกินเพิ่นนะ บ่จักหมักไผ่บ่จักดิชังซื้อกินอาหารนี่ละ อุดหนุนกันเองนั่งมาก็ได้ <laughs> ป้าจอยอุดหนุนแล้ว
มาแล้วทุนข่อยนะ
เอ้ย
เอาทุนข่อยมาแล้วอยู่
โอ้ทุนเจ้าคือสิ ปุกอัน
กำไรก็
ปุกใหญ่ฮะ
อยู่นี่บ่ได้
ปุกซ้ำกันนั่นแหละแต่ว่าฝามันใหม่กว่า
ลูกอยู่บ่ได้
ว่าไปใจไปใจ
เกือบถ้าเจ้านั่งหันพวดแต่จะรถ อันแต่อันแต่นี่คืออัน
ขามับ
คือยังไงขมับ
น้องเขามับคือกันบ่
เออ จากแล้วบุหูเนาะ แล้วแต่คนสิห้องไงใด อันยังอันเต่าอันนั้นพายกออกนะ
เฮ้ย
จะยกออกว่า
ไปตายแซ่บจะเฮ้ยบุกตอนมันเนี่ย
ตอนนั้นว่าตับหุงไงดิ
บุกจะเฮ้ยบุกจำเจียว
มก
จำเจียวมาต้มน้ำมาใจ
เด้หน่อไม้ต้มก็มีได้
เออแม่นแล้ว
หน่อไม้ต้มไว้อยู่ในหม้อนะ ให้ป้าจอยไปแตงแจว
เอาไปปากกล่องเก็บ
เอามีดมาพร้อมเด้อป้าจอยเด้อ
อย่างเราอีกที่
อืมอันนั้นจะป้าตัวนะ อันนั้นป้าตัวนะ สั่งไผกับบุไป
สั่งป้าซะ
ไปว่าเลย
อืมสั่งป้าไปจ้อย
อันนี้มียาสั่งยาจักดีวะ
ไว้ธรรมดา บริสั่งบอกซื่อๆเนาะ
เอาเลยค่ะ
บอกเพิ่นเฮ็ดให้กินก็กิน
เมื่อไหร่ก็ยา
<laughs> เนาะเออบ่เฮ็ดอะก็ไปเฮ็ดเอง <laughs> บ่มีว่าสั่งนะบอกซื่อๆ
เห็นไหมฉันมือซ้ายมือขวากับไปเลย
เนาะ แล้วสั่งทั้งซ้ายก็บ่ไปสั่งสั่งทั้งขวาก็บ่ไป สั่งป้าบัดนี้ ไปจ้อย
เอาสวยงามแม่ก็ดีกว่า
ตะกี้เราว่าไปไปเราว่าไปแต่งแน่เราว่าสิกินน้ำดอกเราว่าผลสุดท้ายถ้าเราไป
บ่แม่นของป้าจ้อยนะ ของป้าจ้อย
เสือปะจอย
น้ำหลังเธอบ่
บ่ได้บ่ได้มีได้
สีม่วงสีเต้าเลย
เบิ่งเสือป้าจอยกันคอยเบิ่งในเด้อ
โอ้นี่
นั่นเลย
เสือเจ้านี่
บ่ เอาของเจ้าของเธอสีนี้บ่ซะ
บัวของเสียธรรมดาไม่ใช่
เตี้ย ส่งไพ่นี่
จงแม่นะ
ส่งไพ่เนี่ย
อ่าเด้อ
จงไว้ลูก
ถิ่มบ่ลูก
สุดของป้าจอยนี่
ถิ่มบ่ส่งไพ่นี่
ห่อนไหมใส่
โอเคเนาะพ่อแม่พี่
พักไว้เนาะ
ลมมาเบาๆเลย
น้องเดี๋ยวกินสมก่อนป้าจอยกำลังแต่งแจวมา
อ้าวก็เป็นนะนี่
คลิปนี้กับโบมีอย่างไรนั่งเล่นนั่งหัวน้ำกันคือเก่า
นี่ อืม
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในสะท้องคือเก่าสิเห็นกันอยู่หม่องเก่าตลอดนะบัดนี้อยู่นี่ตลอดแล้ว
ทำไมไม่ต้อง
สามเดือนแล้วพ่อแม่พี่น้องสามเดือนแล้วกะ
เดือนจะพักงาน
พ่อแม่นสามเดือนเพิ่นไล่ออกแล้วกะมาฝึกอีกสามเดือนอีก <laughs> ฝึกเป็นเด็กฝึกงานตลอดนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่าสามเดือนแล้วเป็นอะไรว่าล่ะ
เอาบอให้ออกแล้วมาฝึกใหม่
อ๋อเอาทำไม
<laughs> บ่ได้บ่ได้เสียเงินเดือนจักเทื่อ <laughs> ฝึกงานตลอดนะ โอเคนะพ่อแม่พี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อเนาะเว้าหยอกเว้าหัวกัน
กินฟรีอยู่ฟรีได้ปะ
กินฟรีอยู่ฟรี
หอนี่ก็ว่างแข่งเกียงเพื่อนกันเลย
บ่ได้สอสะท้องนะ กินฟรีอยู่ฟรี
บ่นอนห้องก็นอนแถวนี้ก็ได้
อยากนอนก็ได้แต่ว่าบ่ไหวพ่อแม่พี่น้องนอนนี่
เสื้อผ้าดิ
แม่นเมื่อนอนเฮือนเจ้าของสบายแล้วล่ะ ดีที่สุดแล้วล่ะ
ทางบ้านไกลก็สิฮุบนี่เนาะ
หืมให้เจ้าไอ้เจ้าแล้วมานอนข่อยบ่มาข่อย ไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อวัสกุทุกคนเนาะโดย
สบายดี สบายดีก็ลูกสบายดี
ดูจ้าดูจ้ากล้องแม่ดู
สบายดี บ่อยสบายดีหน้าหย่อรถลูกก็ได้